ผมจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ หลังจาก จบแพทยศาสตร์บัณฑิตผมก็ได้รับการศึกษาอบรมทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบอายุรศาสตร์ ขณะที่เป็นอาจารย์อยู่ผมก็ได้รับการฝึกอบรมต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินอาหาร นะครับจากนั้น ผมก็ได้รับทุนเพื่อไปศึกษาต่อทางด้านการส่องกล้องเพื่อให้การรักษาโรคท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นคนแรกๆของประเทศไทยและเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมแพทย์ส่องกล้องทางเดินอาหารแห่งประเทศไทยเมื่อปี 23 ผมได้รับการรับรองจากสมาคมแพทย์ส่องกล้องทางเดินอาหารแห่งสหรัฐอเมริกาได้เป็น Fellow of American Society for Gastrointestinal Endoscopy หรือ FASGE เป็นคนแรกของโรงพยาบาลเอกชนหรือเป็นคนที่ 3 ของประเทศไทย ผมเป็นแพทย์ทางเดินอาหารทางด้านส่องกล้อง specialty ทางด้านส่องกล้องเพราะฉะนั้นผมก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับการส่องกล้องนะครับไม่ว่าส่องกล้องผ่านปากหรือผ่านทวารหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งผม train มาพิเศษทางด้านการรักษาโรคของท่อน้ำดีและตับอ่อนเช่น นิ่วในท่อน้ำดีครับผมสามารถจะส่องกล้องผ่านปากไปเอานิ่วออกจากท่อน้ำดีได้โดยคนไข้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลหลายๆวันนะครับวันเดียวกลับบ้านได้ไม่ต้องมีแผลหน้าท้อง ผมว่าการดูแลรักษาคนไข้คนหนึ่งนะครับแพทย์คนเดียวไม่สามารถจะทำได้ดีที่สุดนะเราต้องดูแลคนไข้เป็นทีมนะครับแพทย์เจ้าของไข้และต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆนะครับบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเทคนิเชียนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ช่วยเหลือต่างๆผมว่าบำรุงราษฎร์พร้อมทุกๆด้าน ที่จะช่วยเหลือดูแลคนไข้ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนั่นเป็นเป้าหมายของผม ตั้งแต่ผมจบเป็นแพทย์มานะครับผมก็มีแนวความคิดว่าผมจะดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน เปรียบเสมือนหนึ่งคนในครอบครัวผมคือให้เขามีสุขภาพแข็งแรงดีโดยไวสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ